น้องยูโรกับพี่ภูมิมาจับด้วงที่ลง
วันนี้พี่ภูมิ ยูโดและน้องโอโซนจะมาสวัสดีครับจะมาจับด้วงนะครับ เช้านี้ ฝนตกด้วยใช่ไหมครับ ฝนตกดูซิว่าจะมีด้วงมาหรือเปล่า
ถ้าจับด้วงเสร็จเดี๋ยวหนูจะพาไปดูทรายที่
ใช่
เป็นอันนี้ว่าดิน
ครับเพราะว่า
เป็นภาพ หอย
ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับด้วงมันจะออกมานะครับไปแล้วเราไปดูซิ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวมาสำรวจนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาสำรวจดูนะ
ว่าสิ
หน้าหนาวอ๋อเดี๋ยวจะเตรียมตัวเล่นว่าวแล้วนะครับดูซิมีอะไรบ้างน้องโอมาแล้ว
ตัวแรกก็จะคือไอตัว
โอ้เห็นไหมครับใบไม้เต็มเลยไหนดูซิว่าเรามีอะไร ที่น่าตื่นเต้นบ้าง ตอนนี้พี่ภูมิพี่โดกำลังเดินแล้วนะครับ น้องโอ มีไหมต้องเดินดีๆว่าใบไม้มันเยอะมากเลย เมื่อคืนมันลมแรงนะครับ ฝนตก เฮ้ย เจออะไรนี่ไหน
มาด้วย
ไหนดูสิดูสิเดี๋ยว อุ้ย หัวด้วงนะครับแปลว่าตรงนี้เป็นไงครับเคยมีด้วงมาก่อนใช่ไหมครับ โอ้ไหนดูสิ
แข็งเป๊กเลย
โอ้นี่ด้วงเขายาวไหมนะครับไหนดูสิครับ
เจอแมงป่อง
ไหนเดี๋ยวเป็นหนึ่งดูหัวด้วงดูสิใหญ่ขนาดไหนครับโอ้
กวาง
นี่เห็นไหมครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่
เรื่องกวาง
ด้วงกวาง ตายแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาเก็บนานเลยนะครับตายเลยเฮ้ยอุ้ย
มด
อันนี้ด้วงไม่ทำอะไรครับมีอะไรครับเนี่ย
แมงป่อง
แมงปอง โอ
ตายเรียบ้สหายหลายสัตว์
ตายเรียบเลยนะครับนี่มดเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นแต่ที่หนีบมันนะครับ เห็นไหม แต่มือหนีบมันโอ
ไปต่อ
้ ไปต่อครับ
วันนี้ขอให้เจอ
มีด้วงไหมไหน
ป่า
ไหนโอ้
นู่น
ไหนครับ
ยังไม่ตายด้วย
นี่ ยังไม่ตายใช่ไหมครับเก็บมาเลย พี่โดเก็บแล้วครับมา
เก็บใส่พ่อดีกว่า
เก็บให้พ่อเจออีกที่มีไหมครับ ไหนนั่นไงน้องโอ โอ้นี่โอ้นี่โอ้อยู่นี่โอ้ นี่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  นี่ นี่โอ้ เฮ้ย เจอกิ้งกือตายแล้วครับโอ้โห นี่
อันนี้มันโรงสังหารชัดๆ
อย่าจับมันครับโอ้ไม่เอาไม่เอา กิ้งกือตายครับโอ้ดูสิ แปลว่า
ใต้นี้มีไหม
โอ้โห
มีไหมดูชั้นสอง
ชั้นสองไม่มีมั้งไม่ต้องไปหรอกครับนี่เดี๋ยวดูซิครับ วันนี้ได้ด้วงอยู่2ตัวนะครับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวบ๊ายบายก่อนนะอย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์กดติดตาม
มันกระเด็น
กดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย สวัสดีจังเลยโอ้ยค่ะบ๊ายบาย